การตรวจท้องเนี่ยอันดับแรกของการตรวจท้องเนี่ยให้เรา <coughs> ครับใช้นิ้วเนี่ย3 นิ้วนะครับวางนาบลงไป เป็นการกดเพื่อหาความผิดปกติในช่องท้องเช่นจุดที่1อยู่ใต้ลิ้นปี่เนี่ยตัวนี้เพื่อหาอาการที่เป็นดานลม เถาดาน ลมสันดานแล้วก็ลมดานตะคุณ นะครับมีประมาณ4รายการนี้แล้วก็พอไปชายโครงซ้ายขวาเนี่ยตัวนี้คือกดเพื่อหาอาการจุกเสียด นะอาการจุกเสียดที่เกิดขึ้นจากลมปัตคาดนะครับตัวนี้ซ้ายขวาเราก็จะหาตำแหน่งนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาจุดอัมพฤกษ์ ทางฝั่งซ้ายแล้วก็จุดอัมพาตฝั่งขวา แล้วเราก็จะมาหาเส้นอะไร เส้นปัตคาดที่เวลามันแข็งเป็นลำเนี่ยก้มเงยไม่ได้ซ้ายขวาจะมีตำแหน่งของตำแหน่งนี้ส่วนตรงบริเวณรอบสะดือเนี่ยคือเป็นลมแตกกระออมแตกกระออมเนี่ยจะตรวจไม่ค่อยเจอแต่ว่าข้อสังเกตว่าจะพบในผู้ที่มีลักษณะผอมแห้งแรงน้อย จะพบเป็นลูกลมอยู่ในช่องท้องรอบๆสะดือนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณสะดือซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของถ้าเป็นในสตรีกระปีกมดลูก ถ้าเราพบอาการผิดปกติเช่นเป็นลูกเป็นก้อนแข็งๆเนี่ยก็คือห้ามนวด นะครับแล้วอันนี้เราต้องส่งต่อ แล้วก็จากลิ้นปี่จากใต้สะดือลงมาตรงเนี้ย ตำแหน่งนี้จะเป็นอาการจุกเสียดท้อง จุกเสียดท้องลงมาก็จะเป็นตำแหน่งของมวลท้อง จุกเสียดมวลท้องแล้วก็ตัวนี้คือตำแหน่งที่ พบความผิดปกติของมดลูกเช่นมดลูกโตมดลูกต่ำ นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ประเมินการรักษาในภายหลังอีกทีหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็จะเป็นแนวขาหนีบซ้ายขวาถ้ามันตึง มันแน่นเกินไปเนี่ยก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดลงที่เท้าเนี่ย ไม่ดีนะครับเราก็จะใช้วิธีการนวดช่วยในภายหลัง นะครับลักษณะการนวดการตรวจท้องก็จะมีคร่าวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หัวตะคาดอยู่นี่เห็นไหม เวลากดเนี่ยให้ระวังที่สุดคือชายโครง นะครับไม่ใช่ว่ากดอย่างนี้ไปตลอดนะที่โครงหักเนี่ยนะ กดเวลาไปเป็นรัศมีเหมือนพระเนี่ยนะ นี่คือหัวตะคาดเวลาวางเนี่ยให้ไปศอกอยู่แกนกลางร่างกาย ไม่ต้องล้ำไปมากไม่ต้องอยู่ทางนี้มากให้อยู่ประมาณแกนกลางร่างกายเราเอาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งแรกเราจะนวดโดยหันหน้าขึ้นศีรษะก่อนนะครับ นี่หัวตะคาดนะแล้วก็เอาศอกวาง วิธีวางนะครับวิธีวาง ไม่ต้องไปออกแรงศอกเข้าใจไหมให้ออกแรงที่หัวไหล่แรงทิ้งแรงลงไปเลย ทิ้งลงไปเลย เห็นไหมลงไปมันจะแน่นๆเห็นไหม เที่ยวแรกมันจะแน่นๆทึบๆเป็นธรรมดา เราขึ้นลง เท่ากับหนึ่งรอบ คือท้องก็ตึงมากจะเป็นแบบนั้นนะ อันนี้รอบที่หนึ่งแล้วนะ
อันนี้เรียกวิธีการนาบใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้คือการนาบด้วยปลายศอก เท่ากับหนึ่งประมาณ 3 ถึง 5 รอบ นะครับโดยประมาณนะถ้าคนไหนที่แน่นมากๆก็5 รอบถ้าไม่แน่นมากก็3 รอบแล้วก็ ครับตั้งแต่หัวเหน่าขึ้นมาจนถึงปลายใต้ลิ้นปี่นะเราจะกดไล่ไป
ยึดแนวเส้นกลางสะดือนะอาจารย์
ครับเอาเส้นกลางเป็นหลักแต่ว่าน้ำหนักไม่ใช่อยู่ที่ปลายศอกนะ นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหม นะมันจะดำแบบนี้แหละมันจะไหน ออกไปเลยรู้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่ร้อนเนี่ยอย่าไปบอกว่าปิตานะไม่ใช่ปิตานะนะพิษลมทั้งนั้นแหละ เอาที่เวลามันร้อนไปเนี่ยอย่าไปบอกว่าปิตานะปิตาเป็นสิ่งที่ดีแต่ตัวนี้มันพิษลม มันจะพิษลมมันจะหนีจากตรงที่เรากดนั่นแหละ ดูนะค่อยๆเราค่อยๆ
อาจารย์พวกนี้ถ้าเป็นคนไข้ความดันสูงอะไรเงี้ยสามารถนวดตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นความดันสูงเราอาจจะใช้วิธีการ ตรวจ วัดความดันก่อนถ้าสมมติว่าสูงเราให้ลดความดันลงก่อนนะเราค่อยมากดท้อง เพราะว่าถ้าเรากดท้องยิ่งขึ้นใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกวิธีกดลดความดันให้ เจ็บอยู่คนเดียวไม่มีใครเจ็บด้วยหรอก อันนี้สมมติว่า3 รอบแล้วนะผมจะยืดละเราใช้วิธียืดก่อนยืดนะยืดจากหัวเหน่าขึ้นไปที่สะดือแล้วจากขาหนีบขึ้นไปที่สะดือ ออกแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ได้อันตรายนะจะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าตำแหน่งที่เรายืดเนี่ยเป็นการขยายพังผืดที่มันเกาะรัดลำไส้ทั้งหมดให้ออกจากกันลมมันจะได้แล่นได้ใช่ไหม ได้แล้วนะนิ่มแล้วนะไม่แน่นละ ยืดแล้วนะยืดจากท้องละ เนี่ยจากท้องน้อยไปที่เอว ทิศทางให้ไปที่เอวนะห้ามไปชายโครงนะเดี๋ยวโดนซี่โครง นี้จากสะดือมาที่ เอวนะ
ชายโครงสะดือ
แรงขนาดไหนแรงที่เรามีนั่นแหละแรงเท่าไหร่ใส่ไปหมด ตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา
ชายโครงสะดือ
คือเวลาเราจะกดน้ำหนักเนี่ย มันจะบอกว่าประมาณเท่าไหร่ไม่ได้มันอยู่ที่เราประเมินเพราะว่า รู้ว่าแรงเรามีเท่าไหร่แล้วก็เท่านั้น บางทีเราจะบอกเอาแรงเท่านั้นเท่านี้มันวัดไม่ได้หรอก ตอนนี้ผมดึงออกแล้วนะนี่ผมสแลออกให้แล้วนะ เริ่มสแลออกแล้วนะ ยืดนะ ยืดลงมาแล้ว แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราให้ยกลำไส้เขาขึ้นด้วย วิธียกลำไส้นะ ต้องวางให้ดีๆนะว่า ถ้าวางไม่ดีโดนชายโครงเขาตรงนี้นะตรงนี้ชายโครงครับเราวางเราจะเกี่ยวลำไส้ขึ้นเพื่อให้ลมที่เป็นกรดอยู่ใต้ลำไส้มันลอยตัวออกมา ขึ้นไหม ขึ้นแล้วนะ เรากดยืดกระค้างไว้ ลำไส้มันพยกตัวขึ้นลมที่อยู่ใต้ลำไส้มันจะระบายออกมาหนึ่งแล้วก็ผ่อนสองห้ามยกศอกออกนะเดี๋ยวเปลี่ยนจุด ให้อยู่ที่ท่าเดิมแบบนี้ สองนะ สาม
ยกลำไส้ ยกลำไส้
ทีนี้ เราก็จะดึงสแลกตรงนี้นิดนึง ตรงบริเวณกลางเลยนะนิ่มตัวนี้นิ่มแล้วนะ
โอเคครับ
ทีนี้ ท่านี้ต้องเด็ดขาด ฉับไว ไม่ต้องยั้ง เพราะว่าเป็นการดึงกระบังลมลง เราก็จะขยับ ตรงนี้นะ นี่เล่นปีอยู่นี่นะเราลงมาเป็นร่องพอเป็นร่องแล้วก็เอาศอกลงเนี่ย ให้องศาอยู่ที่30องศาแล้วเวลานั้นเราเหนียวหัวไหล่เขาแล้วก็กระตุกเร็วๆ1 2 3ลงไปทีเดียวเลย เบาไหม นิ่มไหมนิ่มไหมนิ่มแล้วนะอันนี้ลงแล้วนะกำลังลงหมดแล้วนะแล้วทีนี้เราเพื่อ
ใช่หนูจะร้องไห้ไหม
โอ้ยไม่มีใครกล้าร้องหรอก ทีนี้อันนี้เป็นการกระตุกส่วนที่มันอาจจะตกค้างอยู่ตรงบริเวณนี้เนาะ ตรงนี้นะเห็นไหมยังเป็นลำอยู่เลยเห็นไหม
ลองหัวแขน
ตรงนี้เป็นการกระตุกสาแหลกออกมาแบบนี้นะ ตรงนี้จะปลอดภัยทีเดียวเลย เรียบร้อยแล้ว ออกครับ
เบาอยู่
สบายไหมเห็นไหม เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
ร้อนไปทั้งตัวเลยอ่ะ
ไอ้ที่ร้อนนี่คือพิษนะ
ขยับมาทางไหน
ให้มันออกไป ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยขยับมาฝั่งนี้นะ ทีนี้พอมาฝั่งนี้เราต้องหันหน้าลงปลายเท้า หันหน้าลงปลายเท้าขยับ
ใช้ศอก
ใช้ศอกเหมือนกัน
ที่ถนัด ใช้ศอกที่ถนัด
ใช่เอาศอกที่ถนัดนะแต่ว่าเวลาจะกดเนี่ยถ้าคนถนัดซ้ายก็ต้องมานั่งฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไปฝั่งนู้นนะไม่ใช่มันต้องฝั่งนู้นแต่ว่ามันต้องฝืนตัวเองหน่อยหนึ่ง
โอเค
นวดยังไงก็ได้อย่าให้โดนชายโครงแต่ตรงนี้ที่ผมให้เอาฝั่งนี้เพราะว่าเก่งแค่ไหนก็ต้องจับตรงชายโครงตรงนี้ไว้แล้วป้องกันไว้ป้องกันระวังเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกดที่โครงแล้วเราก็จะกดตรงนี้เห็นไหม มันก็อยู่ประมาณใต้ลิ้นปี่พอดีแล้วเราก็ทิ้งน้ำหนักลง คือฝั่งนู้นออกแล้วมันก็เลยกองอยู่ฝั่งนี้เข้าใจไหมทีนี้เราก็จะเอาฝั่ง นั่นแหละตรงนี้เธอมีปัญหาไงก็ต้องเอาออก เห็นไหมล่ะ
ก็ต้องนวดจากขวาไปซ้าย
ใช่เราเอาตรงนี้ ไล่ตามลำไส้ไงต้นลำไส้ใหญ่มาถึงปลายลำไส้ แล้วกดไล่ลงมา
อันนี้คือหน้า
แค่หน้าเฉยๆอันนี้หน้าก่อน
ฝั่ง
หน้าให้มันเกิดช่องว่างก่อน
ลึกลงไปกดลงเฉยๆไม่ใช่กดเฉียงอะค่ะ
กดตรงก่อนกดตรงกดตรงเราทิ้งไหล่ลงอย่างเดียว ดูนะกด
ไล่ขึ้นไล่ลง อืม มันก็เหมือนท่าแหวก
เสร็จแล้วเราจะแสลกออกยืดจากชายโครงยืดไปทางสะดือ ชายโครงยืดไปทางสะดือยืดไปเลย
เวลายืดนี่ยืดเข้าหาสะดือใช่ไหมอาจารย์
ครับยืดไปทางสะดือยืด
ลงมาหัวตะค่าสะดือด้านล่างเนาะ
อย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ยกดยืดอย่างเงี้ย แล้วก็ยืด พอเวลาจากสะดือจากท้องอ่ะ จากบริเวณเหนือท้องอ่ะตรงแถวสุมนาก็ลงมาทางเอวดึงมาทางเอวจากสะดือมาเอว จากใต้ท้องน้อยมาเอวทั้งหมดเลย เบาแล้วนะ เรียบร้อยเนาะ ออกหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว
ทำมันก็ดีขึ้นนะ
เบาไหม ยังไม่เสร็จนะ อันสุดท้าย ก็คือเราต้องเกี่ยวลำไส้ก่อน เกี่ยวลำไส้ฝั่งนี้ยกขึ้น ค้างไว้ประมาณนับ1 ถึง 10 หรือ 15ก็ได้3 ครั้ง
ดันแล้วก็
ขึ้นเลยใช่ไหม ออกมาเลยนะลมออกมาเลยนะ ทีนี้ ก่อนจะจบ ต้องมากดอังคมังคารู้จักลมอังคมังคาไหมลมกองใหญ่
นอนตะแคง
ลมตัวนี้เราต้องกดกลางสะดือ ให้หายใจออกนับครั้งละ40นับ40นะแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีความดันให้ลดเหลือแค่15หรือ20ก็พออันนี้สมมติว่าสะดืออยู่นี่เนาะ ดูนะเอามือวางตรงกลางนะแล้วมือนี้ซ้อนกลางเข่าให้ได้จังหวะที่เราจะกดแรงลงแต่ว่าเวลาลงเนี่ยแรงจากไหล่จากหัวไหล่สองข้างจะลงดูนะ หายใจออกอย่างเดียวนะ
อังคมังคาทั่วกายทั่วกายไหมออย
หายใจเข้าลึก รู้สึกไหมว่าลมมันวิ่งเป็นวงเป็นวงเป็นวง ลมอังคมังคาจะวิ่งเป็นวงเป็นวงเป็นวง มันจะเป็นวงเป็นวงนะถ้าคนที่มีความรู้สึกดีๆจะรู้เลยว่าลมมันจะเป็นวงเป็นวงเป็นวง ขึ้นบนลงล่าง นะครั้งที่สองนะเป็นการ รู้เลยใช่ไหมครั้งที่สอง
จุดไหนวะเนี่ย
กด3 ครั้ง แต่จริงๆกดกี่ครั้งก็ได้
เรามาจุดนี้เหรอ
ยิ่งกดมากท้องยุบเลย
กดแล้วจะท้องยุบเว้ย
เราเนาะรู้สึกสบายตัวขึ้นเลยใช่ไหม อ้าว
อืม
เป็นไง จับดูทีนี้เราก็เช็คดู นิ่มไหม นิ่มไหม นะถ้าเราเคลียร์ท้องแล้วส่วนอื่นก็จะง่ายขึ้น
อีตรง อีตรงกระตุกตอนแรกเนี่ยมันทำยาก
เห็นไหม โล่งเลยใช่ไหม เพราะว่าไอ้ที่เวลาเรากดไปที่มันร้อนๆเนี่ยไม่ใช่ปิดตานะอย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นลมปิดตานะเป็นพิษลม เป็นพิษลมที่ร่างกายต้องขับออก เบาเลยใช่ไหมเห็นไหมมันถ้าเรากดท้องได้ดีเนี่ย เรารักษา